อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุอุกาสะอุกาสะขอบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระธรณีแม่พระคงคา ท้าวเวสสุวรรณผู้ข้าขอถวาย อาหารหวานข้าว มี มีอาหาร มียาดูดมีน้ำให้กับเทวาอารักษ์คนบางบดรับแลที่อยู่บริเวณนี้จงได้รับรู้รับทราบขอสมมาคารวะเด้อ อย่าตื่นอย่าท่วงเด้อขออนุญาตเข้าป่าเด้ออย่าปิดอย่าบังเด้อ เอาฝากไว้ให้อยู่นี่เด้ออย่าปูทั้งหลายเด้อ ผู้ใดเป็นผู้ผ่านรักษาทางนี่ก็ได้ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายะขอบุญนี้จงเป็นของทุกท่านคงบรรวดรับแล ตลอดถึงลุกขเทวาภูมิเทวาจงได้รับกุศลผลบุญผู้ผีปีศาจเปรตอสุรกาย อีทังเมทานังยาตินังโหตุอีทังเมทานังยาตินังโหตุอีทังเมทานังยาตินังบังบดรับแลลุกะเทวาฤาษีนาค วิญญาณทั้งหลายจงรับกุศลผลบุญเด้ออุอามะมานานาติตังพุทโธธัมโมสังโฆอนันตกวาลานังเอตังพุทธังธัมมังสังฆังอติอตัง อุอูอะอีโออะอีอะอีโออีอาอีอาโออีอะมะอีอานะโมพุทธายานะมะปะทาจะภากัสสะนะมะมะนะนะอะอะนะนะอุอูนะ สาธุสาธุ ของตาไม่เห็นไม่ให้ประมาท เอาให้เขาก็ไม่ได้เสียหลายไม่ว่างมงายก็ไม่เป็นไร ไปเดินทางต่อ ครับ